เรื่อง หัวใจมาเฟีย หมอวารีผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องความรัก ใช้ชีวิตเรียบง่ายและเน้นการรักษาชีวิตคนไข้มากกว่าความสัมพันธ์ใดๆ วันหนึ่งเธอได้รับเคสชายปริศนาถูกยิง ไม่มีชื่อ ไม่มีญาติ และสิ่งเดียวที่เขามีก็คือสร้อยข้อมือสลักชื่อไทม์ชายหนุ่มที่ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับดวงตาคู่เดียวกับในฝันของเธอ และคำพูดลึกลับว่า ถ้าเธอช่วยฉันไว้ เธอจะไม่มีวันหนีฉันพ้น ไทม์จำอะไรไม่ได้มากนัก นอกจากรู้ว่าเขามีศัตรู และอดีตที่ซ่อนความลับบางอย่างไว้ วารีรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดและระแวดระวังเขาไปพร้อมกัน เมื่อความจริงเกี่ยวกับมาเฟียและคดีฟอกเงินระดับชาติเริ่มเผยออกมา และการที่ไทม์หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยฝากข้อความทิ้งไว้ว่า เราจะได้เจอกันอีกแน่นอน หมอวารี ชีวิตวารีเปลี่ยนไป เมื่อไทม์กลับมาอีกครั้งในสถานการณ์ที่อันตรายยิ่งขึ้น ทั้งคู่ต้องหนีจากคนในโลกมืดที่ตามล่าพวกเขา เสียงกระซิบในคืนฝนตก และดวงตาของไทม์ที่ไม่เคยลืม เป็นเหมือนแรงดึงดูดที่ทำให้วารีเข้าใกล้ความลับของเขามากขึ้น ไทม์เผยว่าเขาเคยติดหนี้วารีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นานแล้ว แต่ยังไม่ยอมบอกเหตุผลทั้งหมด การหนีตายและความลับของอดีตทำให้ทั้งสองคนต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องชีวิตและหัวใจที่เริ่มผูกพันกัน แม้จะเต็มไปด้วยความอันตรายและไม่แน่นอน หมอวารีก็เหมือนจะเริ่มเปิดใจให้กับความรักที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะมีในชีวิต